นักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ ผู้คิดค้นวิชาแคลคูลัส ผู้บัญญัติกฎการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในวิชาฟิสิกส์ ผู้ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงสากล ผู้ที่ทำให้วิทยาศาสตร์มีความก้าวหน้าอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เขาผู้นั้นคือเซอร์ไอแซค นิวตัน นิวตันเป็นชาวอังกฤษ เกิดในวันคริสต์มาสปีคศ 1642 ปีเดียวกับที่กาลิเลโอได้เสียชีวิตลง ราวกับพระเจ้าได้ส่งอัจฉริยะคนใหม่ลงมาสานต่อสิ่งที่กาลิเลโอได้เริ่มไว้ให้สำเร็จลุล่วง พ่อของเขาเสียชีวิตก่อนที่เขาจะเกิด 3 เดือน เขาเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด ตัวเล็กมาก ไม่มีผู้ใดคิดว่าจะรอดมาได้ เมื่อนิวตันอายุได้ 3 ขวบ มารดาของเขาก็ได้แต่งงานใหม่ ทิ้งให้เขานั้นอยู่กับยายในช่วงอายุ 12-17 ปี นิวตันได้เรียนหนังสือที่เมืองแกนแทม แต่ต้องออกมาทำฟาร์มที่เขาไม่ชอบเลยตามคำสั่งของแม่ ซึ่งโชคดีที่อาจารย์ที่โรงเรียนของเขาได้เกลี้ยกล่อมแม่ให้ส่งเขากลับไปเรียนหนังสือได้สำเร็จ โอกาสของเขาจึงเริ่มดีขึ้น ในปีคศ 1611 นิวตันได้เข้าเรียนที่วิทยาลัยตรินิตี้ มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ เป็นนักศึกษาที่รับการช่วยเหลือทางการเงินจากวิทยาลัย แต่ต้องทำงานแลกจนกว่าจะจบปริญญาโท หลังจากที่เขาจบปริญญาตรีได้ไม่นาน มหาวิทยาลัยก็ต้องปิดชั่วคราวเนื่องจากเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ เขาต้องกลับไปอยู่บ้านเป็นเวลา 2 ปี แต่กลับเป็นเวลาที่เขาเองนั้นได้พัฒนาทฤษฎีเกี่ยวกับแคลคูลัส ธรรมชาติของแสง และกฎแรงโน้มถ่วงได้อย่างมาก ในปีคศ 1667 นิวตันได้กลับไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์และได้เป็นนักวิจัย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาต้องถือบวช แต่นิวตันพยายามหลีกเลี่ยงเนื่องจากมุมมองของเขาไม่เห็นด้วยกับฝ่ายศาสนา ต่อมาเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเมธีลูเคเชียน ศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งการถือบวชนั้นเป็นเรื่องที่ตึงเครียดมากขึ้น นิวตันจัดการปัญหานี้โดยการขอยกเว้นกับเขาเป็นกรณีพิเศษกับพระเจ้าชาร์ลที่ 2 ในปีคศ 1672 นิวตันได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกของสมาคมแห่งลอนดอน ผลงานด้านคณิตศาสตร์ของเขาถูกยกย่องให้เป็นผู้คิดค้นวิชาแคลคูลัสร่วมกับฟรีดไลนิซนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมัน ซึ่งปัจจุบันนักประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์เห็นพ้องต้องกันว่าฟรีดไลนิซและนิวตันสร้างแคลคูลัสขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครลอกเลียนใคร ในปีคศ 1666 เขาสังเกตเห็นว่าสเปกตรัมของสีที่ออกจากปริซึมในตำแหน่งของความเบี่ยงเบนต่ำสุดในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แม้ว่าแสงที่เข้าสู่ปริซึมนั้นจะเป็นวงกลมก็ตามนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าสีเป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของแสง ปีคศ 1670 ถึงคศ 1672 นิวตันที่สอนวิชาทัศนศาสตร์ เขาได้สังเกตการหักเหของแสงและพบว่าแสงสีขาวเมื่อผ่านปริซึมจะเกิดแถบสีทั้งหมด 7 สี และสามารถรวมกับเป็นแสงสีขาวได้ด้วยเลนส์และปริซึมอันที่ 2 และเขายังพบว่าเมื่อไม่ว่าจะผ่านการหักเห การกระเจิง แสงจะยังคงรักษาสีเดิมไว้ ซึ่งนำไปสู่การสร้างทฤษฎีแสงที่บอกว่าสีเป็นผลมาจากที่วัตถุนั้นมีปฏิสัมพันธ์กับแสงที่มีสีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแสงนั้นสร้างสีขึ้นเอง จากงานเรื่องแสงของนิวตันทำให้เขาได้ข้อสรุปว่าเลนส์ของกล้องโทรทัศน์หักเหแสงจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเนื่องจากการแพร่กระจายของแสงเป็นสี เพื่อพิสูจน์แนวคิดนี้ เขาได้สร้างกล้องโทรทัศน์ที่ใช้กระจกสะท้อนแสงแทนเลนส์เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าว นิวตันสร้างกล้องโทรทัศน์สะท้อนแสง และสำเร็จในปีคศ 1668 ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในงานดาราศาสตร์ในปัจจุบันแทบทั้งหมด นอกจากนี้เขายังสร้างกฎการเย็นตัว และทำการคำนวณความเร็วของเสียงในทางทฤษฎีได้เป็นครั้งแรกอีกด้วย นิวตันได้สร้างกฎการเคลื่อนที่ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุและแรงที่กระทำต่อมัน และการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ตอบสนองต่อแรงเหล่านั้น กล่าวได้ว่าเขาได้พิสูจน์ว่าวัตถุที่อยู่บนโลกและวัตถุที่อยู่ในอวกาศล้วนอยู่ภายใต้กฎการเคลื่อนที่เดียวกัน นิวตันได้ใช้กฎนี้อธิบายและตรวจสอบหาความจริงในการเคลื่อนที่ของวัตถุ และในระบบหลายกรณี รวมทั้งการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชากลศาสตร์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และมีประโยชน์อย่างมากต่อความก้าวหน้าในหลายเรื่อง ระหว่างการปฏิวัติอุตสาหกรรม และไม่เคยถูกปรับปรุงมากว่า 200 ปี ในปีคศ 1679 นิวตันหันมาสนใจศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุบนท้องฟ้าอีกครั้ง นิวตันได้พิสูจน์ว่า การโคจรของวงรีของดาวเคราะห์เป็นผลมาจากแรงสู่ศูนย์กลางที่ผกผันกับรัศมียกกำลังสองนำไปสู่การสร้างกฎแรงโน้มถ่วงสากล แม้ว่ากฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันจะถูกทดแทนด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แต่มันยังคงถูกใช้งานและยังคงให้ผลการคำนวณที่ยอดเยี่ยมเรื่อยมาโดยตลอด ทฤษฎีสัมพัทธภาพจะใช้ในกรณีที่ต้องการความละเอียดสูงมาก หรือมีสนามแรงโน้มถ่วงกำลังสูงมากเท่านั้น นิวตันได้รวบรวมผลงานเรื่องกฎการเคลื่อนที่และกฎแรงโน้มถ่วงสากล เขียนเป็นหนังสือโดยใช้วิชาแคลคูลัสในการอธิบาย และพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Principia ในปีคศ 1684 เอ็ดมอนด์ ฮันเล่ นักดาราศาสตร์ผู้คำนวณคาบการโคจรของดาวหางฮันเล่ ได้มาพบนิวตันเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่เคยถกเถียงกันและยังคิดไม่ออก นิวตันบอกว่าเขาได้พิสูจน์ตั้งนานแล้ว แต่หาบันทึกไม่เจอ จนสำเร็จและได้ตีพิมพ์ครั้งแรกด้วยการช่วยเหลือด้านการเงินจากฮันเล่ในปีคศ 1687 Principia ฉบับพิมพ์ครั้งแรกยังเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ที่แพงที่สุดในโลกด้วย ผู้ชนะการประมูลเมื่อเดือนธันวาคมปี 2016 ได้หนังสือ Principia ไปในราคา 3.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การค้นพบและสร้างกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันเป็นสิ่งที่พิเศษและเหลือเชื่ออย่างยิ่ง ไม่มีใครนึกฝันมาก่อนว่าจะมีแรงดึงดูดระหว่างมวล แล้วนิวตันค้นพบได้อย่างไร จึงมีตำนานเล่าว่าขณะที่เขาได้นั่งใต้ต้นแอปเปิลมีลูกแอปเปิลหล่นลงมาใส่หัวเขาทำให้เขาเกิดปัญญาคิดได้ว่าลูกแอปเปิลนั้นตกมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งอันที่จริงแล้วการค้นพบของนิวตันต้องผ่านการศึกษาค้นคว้าครุ่นคิดใคร่ครวญพัฒนามาเป็นลำดับ ผลงานและความสำเร็จของนิวตันมิใช่ว่าได้มาด้วยความอัจฉริยภาพของเขาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากการทุ่มเทในการศึกษาค้นคว้าทดลอง ครุ่นคิดวิเคราะห์ที่ต้องใช้เวลาและความพยายามเป็นอย่างมาก เขาอุทิศเวลาทั้งชีวิตในการทำงาน นิวตันไม่เคยแต่งงาน มีอยู่ภายใต้กิเลสตัณหาและความเปราะบางทางอารมณ์แบบผู้ชายคนอื่น เชื่อกันว่าเขาเสียชีวิตไปโดยที่ยังบริสุทธิ์อยู่ แม้นิวตันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานโดดเด่นที่สุด และได้รับการยกย่องมากที่สุดในยุคนั้น แต่เขากลับเจียมเนื้อเจียมตัวกับความสำเร็จของตนเอง ดังจะเห็นได้จากถ้อยคำที่เขาสื่อสารกับเพื่อนร่วมวงการเช่น ถ้าฉันสามารถมองได้ไกลกว่าคนอื่น นั่นเป็นเพราะว่าฉันยืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ ซึ่งน่าจะหมายถึงความสำเร็จของเขามาจากผลงานของผู้ยิ่งใหญ่ยุคก่อนหน้า และหนึ่งในบรรดายักษ์ที่นิวตันได้ยกย่องเป็นพิเศษมากก็คือ กาลิเลโอ ส่วนไหล่ของเขานั้นเป็นที่ยืนให้กับใครต่อใครมากมาย รวมถึงไอน์สไตน์ผู้โด่งดัง เพียงผลงานอย่างใดอย่างหนึ่งในผลงานเด่นของนิวตัน ไม่ว่าจะเป็นวิชาแคลคูลัส เรื่องแสง และกล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสง กฎการเคลื่อนที่ หรือกฎแรงโน้มถ่วง ก็ทำให้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกใบนี้ได้แล้ว แต่นิวตันมีผลงานชั้นยอดมากมาย สุดที่ใครจะเทียบได้ จึงได้รับการยกย่องในระดับสูงตลอดมา นิวตันดำรงตำแหน่งสำคัญ อันแสดงถึงความเป็นผู้มีความสามารถสูงเป็นที่ยอมรับมากมาย เขาเป็นเมทิวลูเคเชียนที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นานถึง 33 ปี เป็นประธานราชสมาคมแห่งลอนดอน 24 ปี เป็นเจ้ากรมกษาปณ์ของอังกฤษนานถึง 27 ปี เป็นสมาชิกรัฐสภาอีก2สมัย นิวตันได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ชั้นอัศวิน ในตำแหน่งเซอร์จากพระราชินีแอนแห่งอังกฤษในปี 1705 นิวตันเสียชีวิตในปีค.ศ. 1727 ด้วยวัย 85 ปี จากผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างอเนกอนันต์ พิธีศพของเขาถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่เทียบเท่ากษัตริย์ ศพของเขาถูกฝังอยู่ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ เช่นเดียวกับกษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ของอังกฤษ นี่คือนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เซอร์ไอแซค นิวตัน